โอเคโปรดจำไว้ว่าสิ่งที่คุณจะเห็นนะครับ เอ่อกระทบกระเทือนทางจิตใจเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็ห้ามนำเทปนี้เผยแพร่สู่สาธารณะ แต่ทำไงได้ครับ มันเป็นเกม เอาล่ะ ก็สวัสดีครับผม อยู่กับผม จินุก ในเกม Home Invasion หรือว่าถ้าถ้าแปลตรงตัวก็คือการบุกรุกบ้านนะครับ ก็เป็นเกมแนว Indie Horror เช่นเดิม แต่ว่าเกมนี้เนี่ยที่ผมหยิบมาเล่นเพราะว่าที่นี่ครับ เขาบอกว่ามันเป็นคอนเซปต์ของมันนะ คือเป็นเป็น analog horror ที่เราสามารถ interact กับมันได้ คือเราสามารถคลิกเลือกหรือว่า interact อะไรในเทปได้นะครับ ซึ่งก็คือเขาบอกว่ามันเป็น found footage นะ ก็คือเราไปเจอเทปที่เอ่อ Winchester County นะครับ แล้วมันก็เกี่ยวกับเอ่อครอบครัวตระกูลกรีน ซึ่งเขาบอกแค่มาแค่นี้ฮะ เอาเป็นว่าเริ่มเลยดีกว่า ผมต้องกดอะไร กดเทปปะโอเค Home Invasion โอเค ผมจะพยายามตัดให้น้อยที่สุดนะครับ เพราะว่าจะให้ feel เหมือนแบบเราดูไปพร้อมกันอะเออดูเทปนี้ไปพร้อมกันนะครับ Winchester Archive เอ่อ ประมาณแบบว่าไฟล์ไฟล์ Winchester ไฟล์เก็บถาวร Winchester อะไรประมาณนี้มั้ง ผมต้องคลิกอะไรปะคลิกคลิกไม่ติดนะ ก็ไม่แน่ใจนะว่าจะน่ากลัวมากไหมครับ แต่ว่านั่นก็ก็อย่างนั้นนะฮะ ว่าถ้าใครขวัญอ่อนนะครับ เรียกคนมาดูด้วยนะฮะ โอเค ผมว่ามันน่าจะน่ากลัวประมาณนึงแหละ Black Curve ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดสาม เป็นชื่อบริษัทนะผมผมไม่แปลแล้วกัน ยินดีต้อนรับสู่ Black Curve อ่าฮะ หลายๆคนเก็บปืนของพวกเขาไว้ที่บ้านเพื่อป้องกันตัว เพลงเพลงเพราะดีนะหกในสิบของคนในวินเชสเตอร์นะครับ ถือครองอาวุธปืนนะฮะ ถ้าคุณตัดสินใจจะเก็บปืนไว้ที่บ้านนะครับ ก็ให้มั่นใจว่าเก็บอย่างปลอดภัย แล้วก็คนในครอบครัวเนี่ยรู้กฎของการถืออาวุธปืนเป็นอย่างดี อย่างแรกเลยเรามาทดสอบทักษะการยิงของคุณดีกว่า โอเค ยังไง อย่าบอกนะว่าเป็นเกม เอฟ พี เอส เนี่ยเหรอ ผมคลิกอะไรไม่ติดตอนนี้โอ้อ๋อให้กดเป้านะฮะ บะ โบะ บะ เบีย โบะ มี มีเวลากำกับข้างล่างด้วยนะฮะ โบะ บะ เบีย โบะ โบะ บะ เบีย โบะ ถ้าพลาดจะเป็นอะไรปะ แต่เราเล่นดีก่อนแล้วกันนะ โบะ บะ เบีย โบะ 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 บะ เบีย โบะ โบะ บะ เบีย โบะ นี่ด้วย คุณทำได้แล้ว คุณเก่งเรื่องนี้จริงๆ นี่รางวัลของคุณ โอเค รางวัลของผมคือ อย่างเงียบสิ อุ้ยเหี้ย เอ่อ ยิงเขาเหรอ ผม ผมต้องกดที่ ที่ตัวฝั่งขวาเหรอ กดไม่ติดนะฮะ หรือว่าเขาให้กดตรงนี้ งั้นหมายว่า เพื่อเกมมันไปต่อได้นะครับ กดละ เธออยู่ที่ไหน แกช่วยเธอไว้ไม่ได้หรอก คุณฆ่าเธอ What the fuck เอ่อ ประกาศฉุกเฉินวินเชสเตอร์นะครับ เอ่อ เอ่อ อำนาจคุ้มครองพลเรือนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการลักพาตัวเยาวชน
This is an Amber Alert of a child abduction. The Winchester County is asking for your help. The suspect is identified as William Green. He is five foot ten inches tall. He has brown hair. He was last seen wearing black t-shirt. The victim is identified as Lana Green. She was wearing pink t-shirt and red pants. She has blonde hair and brown eyes. She is two feet zero inches and weighs twenty pounds. The abduction happened near Rocky Street. The suspect was driving a gray car. If you have any information regarding this situation, please call the police immediately.
เมื่อกี้คือเขาบอกนี่นะครับ บอกข้อมูลรูป รูปพรรณสันฐานของคนร้ายแล้วก็เด็กที่ลักที่ถูกลักพาตัวนะครับ อันนี้คือกฎของการเอาตัวรอดนะฮะ ก็คือให้อยู่บ้านตลอดเวลาล็อกประตูและหน้าต่างนะครับ อย่าตอบเสียงประตู What the fuck เธอ เธออยู่นี่แล้วนะครับ เมื่อกี้ผมอ่านไม่ทันนะ แต่ แต่ แต่ก็จะเป็นกฎการป้องป้องกันตัวนี่แหละ แล้วก็เมื่อกี้ก็เป็นนั่นแหละ ก็ ก็อย่างที่บอกไปแล้วว่าเป็นการ เอ่อ บอกรูปพรรณสันฐานของคนที่ลักพาตัวเด็ก แล้วก็เด็ก แล้วก็รถนะครับ ว่าถ้าเจอเนี่ย ก็ช่วยแจ้งตำรวจด้วยนะฮะ แล้วก็ต้องกดอะไร กดปืน เขาเล่นเรื่องปืนเยอะนะ แล้ว Black Curve ก็น่าจะเป็นแบบ เชี่ย ผมไม่ชอบภาพจริงเลยอะฉันกลัว ทำไมถึง ทำไมเธอถึงไปซ่อนอยู่ใต้ผ้าห่มล่ะ หนูกลัวคุณ คุณพ่อ What the hell? What the shit ตอนนี้ขนลุกไปหมดแล้วแล้วนะมีเสียง เอ้ย ตอนนี้ผมยังไม่ค่อยเข้าใจเนื้อเรื่องนะฮะ เมื่อกี้เหมือนแบบเป็นหน้าแบบว่า ขาวๆ something แต่เหมือนไม่ใช่หน้าเด็กนะ แต่ว่าเอาจริงอ่ะ คือแบบถ้าเล่นเรื่องเด็กมันก็ YouTube จะแบนนะ เอาเป็นว่าถ้า โอเค ไม่ได้ตัดนะฮะ Bedford Psychological Association นะครับ เอ่อ
Welcome to Psychological Stress Test. I want to welcome you to your first session.
อ่าฮะ อ่า
This test will give you some ideas about how much stress you deal with in your life. For each item, indicate how much you agree or disagree with the statement.
อืม
This takes most people about five minutes to complete. Take your time and answer truthfully for the most accurate results.
โอเค เปิดเพลงนะฮะข้างล่าง เอ่อ คือเมื่อกี้ก็ ก็อย่างที่ผมขึ้นซับให้นะฮะ ก็คือเขาบอกว่า เอ่อ เป็นบททดสอบความเครียดเนาะ ทางจิตวิทยานะครับ ซึ่งอันนี้คือถามว่า เอ่อ do you frequently นี่คือคุณบ่อยๆไหมนะครับ ก็คือ คุณตัดสินใจเรื่องยากๆบ่อยๆไหม ก็ช่วงนี้บ่อย ถ้าเป็นแค่ช่วงนี้บ่อย นะครับ เอ่อ คุณ เอ่อ หลบเลี่ยงผู้คนที่คิดต่างจากคุณไหม บ่อยๆ ก็ไม่นะ ก็ ยอมรับความเห็นต่างนะครับ ทำตัวหยาบคาย คือถ้ากับเพื่อนอ่ะ คือมันก็ไม่ถือว่าหยาบคายหรอก แต่แค่มัน เวลาคนอื่นฟังอ่ะ มันดูแบบสะทุนนะ <laughs> ก็ ก็ไม่อ่ะ ก็ไม่แหละ เออ เอ่อ คอมเพลนตัวเองเหรอ แบบตำหนิตัวเองใช่ไหม ก็ ก็บ่อย ก็บ่อย แต่อันนี้ ถ้าตอบมันจะเกี่ยวอะไรบ้างวะ เก็บทุกอย่างไว้ข้างใน เก็บทุกอย่างที่ข้างในไว้ ไว้ที่บ้านนี่คืออะไร สมมติถ้าแบบว่า เราจะคนที่ไม่ชอบอ่ะ ก็เก็บไว้ข้างใน แต่ว่าถ้าเรื่องปัญหาชีวิตก็ไม่ค่อยมีอ่ะ ก็ใช่แหละ ก็เก็บทุกอย่างไว้ไว้ข้างในส่วนใหญ่ เป็นคนชอบคิดในใจ เป็นคนคิดคิดมากนะครับ โกหกใคร ไม่ครับ จะเว้นยานดิ อุ้ย ฆ่าลูกสาวตัวเอง แกโกหกนะครับข้างล่าง ไม่ ไม่แล้วกัน ผมไม่มีลูกสาว ซ่อนศพ ฉันรู้ว่า ว่านายซ่อนเธอไว้ที่ไหน ไม่เคยครับ เธออยู่ที่ไหน กูไม่รู้ ลาน่ากรีน นี่ไงครับ ตระกูลกรีน กำลังเล่นอ่ะ คุณฆ่าเธอ เชี่ย ถ้าใครไม่ไหวปิดนะตอนนี้ ถ้าจับต้นชนปลายก็น่าจะ ครอบครัวนี้ก็น่าจะแบบว่าพ่อน่าจะฆ่าลูกสาวตัวเองอะ What the f- อืม เสียงดังตลอดเลย แล้วอันนี้คือผมบังคับไม่ได้นะฮะ เอ่อ สี่ยี่สามสอง ก็น่าจะเป็นเดือนวันปีป่ะ ถ้าเดือนวันปีก็ เอ่อ ยี่สิบสามเมษายนนะครับ ปีสองพันสอง What เราถืออะไรอยู่ป่ะ อันนี้คือเราบังคับได้ใช่ไหม ใช่ครับ เอ๊ะ แล้วทำไมมันหันตามมาอ่ะ มันมืดจังเลย ผม ผม ผมกดไฟฉายได้ป่ะ กด ผมกด F ไม่ได้เว้ย ต้องไปไหน อ๋อ อ๋อ กดคลิกเปิดไฟฉายนะครับ ผมก็ไม่รู้ไง โอเค ก็ไปไหน ซ้าย ขวา ไปซ้ายแล้วกัน ขวาไล่ซ้ายดี อ่ะ ไปไม่ได้อีก เอา ขวาก็ขวา ขออภัยครับ เอ๊ะ <coughs> ขวาก็ไปไม่ได้ ทำไมข้างล่างจบ แล้วเรา เราต้องไปไหนอ่ะ ผมไปทาง ทางขวาไม่ได้นะ ไปข้างบน ไปได้แต่ข้างล่าง อ่า อันนี้ไปได้แต่ฝั่งขวา ไป เอ่อ ซ้ายล่าง ผมได้ยินเสียงบางอย่างที่อยู่ฝั่งฝั่งซ้ายนะ แล้วผมก็ไปฝั่งซ้ายด้วย อ่า ชูต ล่าง ไปล่างไม่ได้นะครับ ตามหลักสูตรนะครับ หนังผี ถ้ามีเลือดต้องเดินตาม กรรมเวร ทำไมเรื่องนี้มันชอบเล่นปืนจังเลยอะ แต่เมื่อกี้ที่เขาทำลูกสาวก็เหมือนว่าไม่ได้ ไม่ได้ใช้ปืนนะ อู้จิตอะไรวะ ใครอีกเนี่ย ผมต้องกดปะ เออ เก้าหนึ่งหนึ่ง คุณมีอะไรคะ หลานสาวฉันหายไป เอ่อ ที่อยู่ของ ของเราคือ เอ่อ ไม่ระบุนะครับ เอ่อ คุณเห็นเธอครั้งสุด ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่คะ เอ่อ ครั้งสุดท้ายเธอนอนอยู่บนเตียงของเธอ เฮีย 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 โอ้ย กูตกใจนึกว่ามีคนข้างหลัง ยัดเข้ คุณเห็นไหม โอเค ขอให้คุณถือสายไว้นะคะ เอ่อ ฉันขอชื่อคุณได้ไหม อแมนด้า อ้าว ผู้ อ้าว ผู้หญิงเหรอ อแมนด้ากรีน รีบ รีบด้วยนะคะ การเชื่อก็กำลังจะไปถึงแล้วค่ะ คุณนาย เดี๋ยว ฉันคิดว่าประตูหลังบ้านมันเปิดอยู่ เอ่อ คุณหมายความว่าประตูหลังบ้านเปิดอยู่ มีคนอื่นอยู่กับคุณเหรอคะ เนี่ย หน้าโอเค ค่อยชัดหน่อย กูนึกว่าแบบ คือผมอะ เมื่อกี้คือแบบว่า วืบ หลังวืบ เมื่อกี้หลังวืบเลยอะ เอ่อ ลูกชายฉันยังไม่กลับบ้านเลยอะ เอ่อ มีใครอยู่ในสวนหลังบ้านคุณเหรอคะ ฉันคิดว่ามีใครกำลังมองฉันอยู่ ตอนนี้ผมมารู้ด้วยว่าว่าผมหลุดเฟรมหรือยังแต่แบบ แม่ เอ่อ ฟุตเทจที่เหลือนะครับ เอ่อ มันพัง เออ เอ่อ วิดีโอหลักฐานนะครับ เคส หนึ่งสามสามสาม นะครับ ก็ เอ่อ เป็นการ เอ่อ ไปสืบ สืบสวนนะครับ เกี่ยวกับคดี เอ่อ เอ่อ ลัก ลักพาตัวเด็กนะครับ อ่านไม่ทัน มีรถคันหนึ่งนะครับ อยู่สวนหน้าบ้าน ต้องกดอะไรวะ อ่า เอ่อ ไม่มี เอ่อ การตอบสนองภายในบ้านนะครับ อันนี้น่าจะเป็นตำรวจมานะ เอ่อ เหยื่อ เอ่อ เหยื่อถูกพบครั้งสุดท้ายนะครับ ในห้องใต้ดิน มีบางอย่างอยู่ในห้องใต้ดิน ผมต้องทำอะไร เก้าสิบเก้า คืออะไร คือผมต้องถ่ายรูปให้ครบเก้า เก้าสิบเก้า รูปเหรอ โอ้ยเหี้ยอะไรอ่ะ อ้าวชิต เอ่อ ข้อมูลมันกล้องมันไม่รองรับนะครับกำลัง restart เอาอีกเหรอ กดแฟลชอ้าว จอห์นเรมิงตันตายแล้วใครคือจอห์นเรมิงตัน แล้วปล่อยกูปล่อยอย่างนี้เลยทิ้งอย่างนี้เลยเหรอตอนเนี้ยผมเปิดแอร์นะแต่ตอนนี้เหงื่อแบบเหงื่อไหลไหลเลยอะคือชอบมาก ปรบมือทุกคน คือเขานำเสนอมาดีมากเลยอะ อ่าเนื้อเรื่องอาจจะยังไม่เคลียร์งั้นผมยังไม่สรุปแล้วกันแต่มันว่า ตระกูลกรีนเนี่ย น่าจะมีปมบางอย่างซึ่งมันจะมีต่อไหม ทุกคนว่ามันมีต่อไหม อืมแต่เพราะว่าอันนี้มันยัง ให้เนื้อเรื่องก็เนาะ อะไรอีกเอ่อมีปัญหากับ Windows โอ เอส นะครับเอ่อ Damage your computer what the fuck ให้ทำตามเอ่อ step อะไรอ่ะ ทำตามอะไรอ่ะ อุ้ยเหี้ยเกตนายนายไม่มีจริง what the fuck ยังไม่จบอีกเหรอ อ่ะกดก็ได้กูกดก็ได้ สองพันสอง Dark โอ เอส going dark Dark โอ เอส มืด มืดกว่านี้เหรอ อี โอ เอส what the fuck เอ่อ property e is ดีกว่า Christmas safety guide ฮะ นี่รับสู่ E O โอ้ฮะ ฮะฮะฮะ What What the hell what the มีต่อไว้ part สองนะครับ Fate ก็ว่าอยู่ เอ้ย เมื่อกี้แบบว่าไม่ได้คาดหวังนะว่ามันจะมีต่อแต่แบบว่า อยู่ๆมันก็ น่ากลัวชิบหายแล้ว <laughs> คือ รูปลักษณ์มันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะแต่แบบว่าผมคาดไม่ถึงเลยปะ โอเคมีต่อนะครับ เมื่อกี้ก็เป็น teaser ให้ดูเล่นๆเฉยๆงั้นก็เอาเป็นว่านะครับเราเรามาสรุปเรื่องกันเล่นๆก่อนดีกว่าอันนี้น่าจะจบจริงๆแล้วใช่ไหม ใช่แหละก็เอาเป็นว่า ก็เอ่อครอบครัวกรีนเนี่ยก็น่าจะมีที่เรารู้นะครับว่ามีก็คือมีพ่อมีลูกแล้วก็มี เอ่อไม่รู้ว่าเป็นใครแต่เป็นผู้หญิงนะครับ ที่ เอ่อผู้หญิงเนี่ยเอ่อเพิ่งรู้ว่าตัวเองเอ่อหลานตัวเองเนี่ย ไม่อยู่แล้วก็ มีคนกำลังมองตัวเองอยู่ซึ่งก็ไม่รู้ว่าใครหรือว่าเขาคิดไปเองอีกนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าเธอ เสียชีวิตหรือยังแต่ก็ น่าเป็นห่วงนะฮะส่วนลาน่า ยังไงน้องก็น่าจะตุยนะครับ เพราะว่าพ่อน้องเขา เอ่อ น้องไปแล้ว ซึ่งก็ยังไม่รู้อะไรเพิ่มเติมนะฮะ แล้วก็มีตัวละครใหม่อีกตัวหนึ่งที่ เอ่อ เท่าที่ เดี๋ยวนะ ผมมาย้อนดูมานะครับ เขาเป็นตำรวจที่ เอ่อ มาสืบคดีนี้ก็คือจอห์น เรมิงตันนะ ที่อยู่ๆเขาก็ถูกแขวนคอตายนะครับ ซึ่ง chapter สอง ไอ้เฟสอ่ะ ก็จะมีเคสหนึ่งสองสามสามอีกนะครับ เกี่ยวกับเรื่องจาก abduction ก็คือการลักพาตัวเยาวชนนะครับ ก็เอาเป็นว่าถ้ามันมาแล้วผมจะเล่นแน่นอน ชอบมากๆนะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วด้านล่าง ไปเล่นเองอีกทีก็ได้นะ ถ้าแบบไม่เชื่อว่ามันน่ากลัวจริงๆนะฮะ เล่นคนเดียว เอาเป็นว่าที่นะครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้านะฮะ ขอให้ทุกคนหลับฝันดีนะครับ สุขภาพดีช่วงนี้ดูแลสุขภาพด้วยนะฮะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากนะครับ คืนนี้ขอลาไปก่อนครับผม ถ้ามีอะไรอะไรอยากบอกกัน มีเกมน่าสนใจ หรือว่าอยากให้เล่นเกมอะไร หรือมีทฤษฎีเกี่ยวกับในเรื่องนี้ก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ แล้ววันนี้ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ